โอเคนะครับ คลิปนี้ผมมาเล่นสปันกี้ ที่แม่งกลายเป็นประเทศหมดทุกคนมาเอาลิงก์ตอนแรก จะได้เป็นประเทศอะไรไปดูก่อน เฮ้ย ออเดนได้กลายเป็นประเทศโปแลนด์ว่ะ ผมจะเรียกว่าโปแลนด์ก็แล้วกันนะ แล้วแต่คนนะ แต่ผมจะเรียกว่าโปแลนด์เพราะว่ามันก็เหมือนอินโดนีเซียนั่นแหละ <laughs> ตัวที่สองฟิลิปปินส์ เออวะไม่ใช่ ไม่ใช่นี่วะ ประเทศอะไรวะแลดดี้ ไหนดูหน่อยสิ เออวะเพิ่งลืมไปนะ เออไอ้นี่ไอฉาบแม่งกลายเป็นตัวอะไรวะ เออวะ ไอ้นี่มันอินโดนีเซียนี่วะอันนี้โปแลนด์ เออไม่ผมก็เรียกไปมั่ว ยูเครน เอ้ยฟันบอดกลายเป็นยูเครนว่ะ ก็เหมาะกับไอ้ฟันบอดนะ เพราะว่ามันมีสีเหลือง แต่ก็เป็นเรีย ไม่มีอะไร เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกรได้เป็นตัวเทพว่ะ เจ้าเกรได้เป็นตัวเทพว่ะทุกคน เฮ้ย เกรได้กลายเป็นเจ้าของประเทศ เกรได้กลายเป็นเจ้าของโลกเฮ้ย โอ้โหแม่งเจ้าเกรโชคดีเกินแต่แม่ง แต่แม่งดูโปรไฟล์แต่ละตัวดิ ในประเทศอะไร แม่งหน้าตามันโคตรโง่เลยบละ ไม่ได้กลายเป็นประเทศอะไรก็ไม่รู้ นี่ประเทศอะไรวะนี่ จีนเฮ้ย เฮ้ย <laughs> แม่งดูตาจีนดิอุ้ยเยอะ นี่กลาหนูได้กลายเป็นจีนเลยได้กลายเป็นประเทศที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก นะ ประเทศอะไรวะนี่ โอเวได้กลายเป็นประเทศอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ มาเป็นธงเลยสกาย ลามินยามามาอีกแล้ว ก็เหมาะกับสกายอยู่นะเพราะว่าสกายเป็นสีสีฟ้าเออ ต่อไปก็ ตัวอะไร อันนี้น่าจะเป็น อะไรบางอย่างนี่แหละ รัสเซีย เฮ้ยไอเดือปุ๊ทำไมมันโชคดีจังวะ เอ้าทำไมมันมาตรงนั้นตรงกลางเออ ไอเดอปูโชคดีเกิน ได้กลายเป็นประเทศที่ใหญ่เป็นระดับหนึ่งของโลก นี่ไอเดอปูโชคดี เป็นประเทศอะไรวะเนี่ย ฟิลิปปินส์ ไม่ใช่ทีได้กลายเป็นประเทศฟิลิปปินส์ เกียนเยอรมัน เยอรมัน นี่ <laughs> แม่งกลายเป็นเยอรมันเฉย ไป อุ้ย คุณเทอร์เนอร์ได้กลายเป็น สหรัฐอเมริกาว่ะได้กลายเป็นอเมริกาโน่ เฮ้ย ใส่แว่นตาด้วยตึงเกิน มามาดูกัน ใครวะเนี่ย โอ้ฟันคอมพิวเตอร์ เออว่ะแม่งผมพูดถูกแล้ว อันนี้ผมรู้เลยอันนี้อันนี้มันอินโดนีเซียอันนี้มันโปแลนด์ เออ ต่อไปเนี่ยประเทศอะไรวะ ไม่ได้ละกลายเป็นประเทศอะไร แต่ทำไมผมเห็นมันเขาตีเส้นเป็นแบบธงอะ ญี่ปุ่นเอ๊ะ เฮ้ยพิงกี้เหมาะ อยู่ญี่ปุ่น มันประเทศอะไรวะนี่ เขียนกับไปเจวินในฟีดห้าป้าป้านั่นเลย ดูมันดิ อู้วงอะไรของมัน เอออย่าหายไปใส่แบ็คก่อน แต่งเพลงกัน ผมจะเอาแต่ตัวที่มันเป็นประเทศนะตัวไหนที่มันเป็นตัวละครปกติผมไม่เอา อู้ เข้ากันมากเลย ผมสงสัยอยู่นะว่าเฟสสองแต่ละประเทศมันจะกลายเป็นยังไง อืม ต่อไปก็ไอ้นี่เออ ใครจะไปหยุดทันวะ แล้วก็นี่ อืมแพ็คนี้มันออกเรื่องความสนุก ต่อไปก็ ไปเลย
Hello, would you like to have some fun with us right now?
เอาเราจะ
Go sing along with
เนี่ยใส่ได้แค่สี่ตัวเนี่ย
time. Hello, would you
แพ็คนี้ไม่ค่อยมีอะไร
some fun?
เออว่ะผมข้ามคุณเทอร์เนอร์เปล่าวะ เดี๋ยวอันนี้ใคร อ๋อ แพ็คนั้นเอาไปเลยคุณเทอร์เนอร์เออว่ะผมข้ามไปไซมอนไม่เป็นไร น้องลาบินยามามาอีกแล้ว เคลียร์ไปเลยแบ็ค บู ไหนปูแลนด์ เหมือน original เลยนะ ดูหน่อย เดี๋ยวผมดูแพ็คหน่อยดิไอ้สังเกตผมดูไปแล้ว ไม่ต้องเอาเวลาเลยอ่ะ คือแพ็คนี้แม่งทำไม่ดีเลย ก็พอแค่นี้แหละนะ เพราะว่าผมไปเล่นเวอร์ชันอื่นดีกว่า เวอร์ชันนี้ไม่ค่อยหนุกเลย แล้วผมไปกดเวอร์ชันไหนวะ น้องดามินยามาออกไป เล่น เวอร์ชันไหนดี มีตั้งหลายเวอร์ชัน เลื่อนกลับขึ้นไป มีเวอร์ชันสนุกสนุก จะไม่ไม่รู้ว่าจะมีเวอร์ชันที่แบบแม่งโคตรขี้แตก มีเวอร์ชันอะไรบ้างวะเนี่ย เฟสหนึ่งจุดห้าปะ เออนี่ไงนะ สปันกี้โฮเลอร์นี่ สปันกี้โฮเลอร์เล่นได้นะ เพิ่งเข้ามาใหม่ เวอร์ชันอะไร มีคนยิงคอนเทนเนอร์ เวนด้าชัวร์ อืมเวอร์ชันนี้น่าเล่น เวอร์ชันไหนน่าเล่นแม่งเล่นหมด อะไรอีกแล้ววะเนี่ย สองชั่วโมงไปเลย ไหนดูหน่อยสิฟิตจ้าแบบเวอร์ชันเด็กมันจะเป็นยังไง แต่ลูกตัวมันจะกลายเป็นยังไงไปดูกัน <laughs> แค่นี้ผมเอาแค่สอง สองเวอร์ชันก็พอแล้วขี้เกียจทำเยอะ เร็วๆ เคมาแล้ว โอ้โหแม่ง โปรไฟล์กูดูมัน <laughs> ไอเด็กนี่เอ้ยช่วยด้วยครับ มาเอาเลนตัวแรก เออ ตัดไม่ทัน อือหือ อือหือหน้าแหกแต่ไม่มีเลือด ดัดดี้ วัตเตอร์ <laughs> ดัดดี้คือตัวอะไรวะ ชาปะ วัดวัดวัด เหมือนที่เฟสซี อะไรของมัน ฟันบอดอะ ฟันบอด ฟันบอดก็แม่งตัวโคตรเล็กแต่สมัยเด็กเวเนเรีย ถ้าที่ผมสังเกตดูแทบทุกตัวจะไม่มีเลือดเลย อืมตาแหก เกลีย ไม่มีเลย เออ ไอ้บลัด ใครฉีกหนังยังออกไปไอ้บลัด กระโนด กระโนดเตี้ยที่สุดในนี้ เดี๋ยวไอ้นี่มันสูงนะทำไมมันเตี้ยจังวะ โคตรเตี้ย วะ โอ้แบบ มันกลายเป็นตัวอะไร ใช่โอ้แบบมันกลายเป็นตัวอะไรวะสกายเหรอ เหมือนเอาเทปไม่ติดเลย เหมือนเอาเทปไม่ติดแล้วก็เอาสกิ๊กเอาสติ๊กเกอร์ที่ นิตาหล่นๆมาแปะ <laughs> นี่เลย no ขนาดตัวเด็กก็ต้องบิดเบี้ยวเลย บิดเบี้ยวไปไหนวะ อือหือ เดอโป้ <laughs> ดูฟันมันดิเหมือนเหมือนเด็กมากแล้วก็ ว่าแต่เขาเองหายไปไหนวะเพื่อน มิสเตอร์ที อะไร มิสเตอร์ที ขี่ข้าม อืม ปากโคตรยาว คุณเทอร์เนอร์ แค่โดนปิดปากแล้วก็ ผมว่า เอาปืนมายิงหมวกก่อนนะแล้วก็เอาไปใส่ ฟันคอมพิวเตอร์แม่งกลายเป็นทีวี อะไรอะไรวะ เวนด้า ดู อะไรของมัน พิงกี้ ไข่ฉีก หน้าพิงกี้แหก เจวิน ไม่มีอะไรแบ็ค เลซี่ มา เออเลย ทุกตัวแม่งไม่มีเลือด โอ้ เสียงก็เหมือนเดิมนะ ไม่ไปเลย ผมเอาตัวละครมาสลับกัน ขอแถมกองให้ ผมขอแถมกองให้ ทีไม่ไม่เข้ากันเลย ภาคนี้ไม่ไม่เข้ากันด้วยซ้ำ ต่อไปคุณเทอร์เนอร์ ไหนมันจะเป็นยังไง ภาคนี้แบบ ออกแนว ออกแนวความรักอะไรประมาณนั้น ใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่ บาย